โอเค มาครับผม เอ่อ รีบมารีบไปเลยดีกว่า เพราะว่าอาจจะ เอ่อ จริงๆวันนี้ค่อนข้างยุ่ง แบบว่า ไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะต้องจำเป็นต้องรีบมารีบไปนิดนึงนะฮะ โอเค มาสวัสดีครับคุณโมจิ สวัสดีคุณอันเนมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ มาฮะ จะต้อง เอ่อ เร่งรีบสักเล็กน้อยนะฮะวันนี้ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่า สั้นไปยังไง มันดูเนื้อหาของเกมไม่ครบยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยว ก็ จะมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่ถ้า เอ่อ อ้าว อืม โอเค เมื่อกี้ โอ บี เอส มัน disconnect นะฮะ โอเค ไม่แน่ใจว่ามาหรือยัง โอเค มา ก็ เข้ามาปุ๊บก็เจอหน้านี้เลยเนาะ เป็น Fate Contract เนาะ เขาจะแจกเป็น Archer Quantum นะ สาย The Hunt มาเลยนะ อืม มาหรือยัง มาหรือยัง มาหรือยังเอ่ย โอเค คิดว่าน่าจะมาแล้วนะ <laughs> ก็อย่างที่เคยบอกไปนะว่า เออสถานที่อยู่ตอนนี้เนี่ย มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเรื่องการไลฟ์สักเท่าไหร่นะฮะ ด้วย เอ่อ คุณภาพสัญญาณเน็ตแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆนานานะฮะ ก็จริงๆไม่ค่อยสะดวกไลฟ์ จริงๆอยากจะหยุดไปเลยสามเดือนนะฮะ รอกลับไป เอ่อ ที่อยู่เดิมก่อนนะ ก็จะสะดวกในการไลฟ์มากขึ้นนะ แต่ว่าโอเค มันมี collab ก็มาสักหน่อย มาสักหน่อยแล้วกันนะ เออ โอเค มาเมื่อกี้ ไอ้ ไอ้หน้ารับ <laughs> ไอ้หน้ารับเจ้า อาเชอร์มันไปไหนแล้วนะ อันนี้ไหม ไม่ใช่ อันนี้เป็นอีเวนต์เนาะ อันนี้ไปวาร์ป แล้วคือผม ผมยังไม่ได้กดรับมาปะ อ๋อ มัน มันกดรับเข้ามาเลยเนาะ อืม อืม โอเค ส่วนชุดก็ อืม นั่นแหละนะ ก็ ก็ชุด Star Rail อ่ะ อืม <laughs> ก็นะ เออ เรื่องดีไซน์ชุดเรื่องอะไรอย่างงี้ผมเคยบอกไปแล้วล่ะ ว่า อืม ก็มันไม่ถึงกับแย่แต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ละกัน ทั้งสองคนเลย ทั้งชุดทั้งสองคน ก็ตอนนี้ก็ยังคิดเหมือนเดิมอยู่นะ อ๋อ ปิง ส่วนปิงก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ ก็ไม่น่าจะเล่น นั่นหมุนอีกแล้ว เออ ผมว่าเน็ตมันมีปัญหาจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ เอ มัน เดี๋ยวนะ เน็ตมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเช็คแป๊บ น่าจะไม่ไหวนะฮะ อืม เรื่องจริงไม่จ้อจี้ เรื่องจริงเลย เรื่องจริงเลย อันนี้มาหรือยัง ไม่รู้ละ ผม ผมเอาเลยแล้วกันนะฮะ ก่อนที่มันจะ ยิ่งร้ายไปกว่านี้นะฮะ ไม่ไหวจริงว่ะ ขนาดหน้าเช็ค หน้าเช็คอินเทอร์เน็ตยัง ยัง ยังโหลดไม่เสร็จเลยตอนเนี้ย หรือว่าผมรอมาไลฟ์ตอน ตอน ตอนค่ำๆเลย ดีกว่าไหมเนี่ย ต้องขออภัย ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูนะฮะ โอเค เฮ้ย มันเป็นที่เน็ตผมจริงใช่ไหม ใช่แหละ อืม ผมเห็นคุณภาพอัปโหลดแล้ว ไม่น่าไหวจริงว่ะ หรือว่าเราควร พัก พักไลฟ์ เดี๋ยวนะผมเปิดใหม่แล้วใช่ไหม โอเค เปิดแล้ว โอเค ผมว่าไม่ไหวว่ะ <laughs> ผมว่าไม่ไหวว่ะ โอเค เดี๋ยวเปิดกาชาเสร็จแล้วลงเลยดีกว่า นะฮะ ผมไม่เป็นไรครับ เอาตามที่คุณโมจิสะดวกเลยครับ <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยว ผมว่าผมเปิดกาชาเสร็จแล้วผมลงลงเลยดีกว่าวะ ไม่น่าไหวว่ะตอนเนี้ย โอเค มา ตอนนี้ อืม เอ่อ งบมีอยู่ ร้อยสี่สิบห้า กับอีก เอ่อ ยี่สิบ ร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบสี่ ร้อยหกสิบสี่ กับอีก ร้อยเจ็ดสิบแปด อืม ตอนนี้มี ร้อยเจ็ดสิบแปด เนาะ โอเค ยังไงเราก็ต้องเปิด สองร้อย อยู่แล้วนะ เพื่อเอาไลโคน โอเค A Thankless Coronation The Hell Where Ideal Burn เซเบอร์ต้องมาแล้วครับ สาธุครับผมมาครับผม ได้โปรด ได้โปรดมานะครับ ได้ ได้โปรดมานะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ สิบโลแรก ถือว่าลองเชยมาก่อนนะฮะ ผมมีสะสมอยู่ที่ เอ๊ะ อ๋อ ตู้คอลแลบมันไม่นับสะสมเนาะ ก็คือ สิบนั่นแหละ มัน มัน มันเอาสะสมมาไม่ได้ โอเค ไป ยี่สิบนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ ไป สามสิบ เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เซเบอร์ หรือว่าผมต้องเอาของกินมาล่อวะ ผมมีอะไรบ้างเนี่ย นมไหม เซเบอร์กินนมไหมครับ มี นมอยู่ประมาณ สามสี่ กล่องนะฮะ เซเบอร์กินนมไหมฮะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเจาะไวตามิลให้กล่องหนึ่งนะฮะ เซเบอร์บูชานะฮะ บูชาเซเบอร์นะ โอเค มา เออ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เหลือร้อยเจ็ดสิบซะแล้วเราสามสิบนะ อันนี้สี่สิบนะฮะ มาไหมฮะ ไวตามิล ไม่มานะครับผม นายอาจจะไม่ชอบไวตามิล อาจจะจืดไปหน่อย อย่างนี้ต้องแลคตาซอย แลคตาซอยไหมฮะ หรือว่าโอวัลตินดี ห้าสิบอะ ยังครับผม ขอ ขอแค่ไม่หลุดก็พออะ อย่าหลุดเลยนะ อย่าหลุด หกสิบ มาเถิด โอ้โห สุดทาง อือหือไร้โคน เอาสุดว่ะ เจ็ดสิบ นั่น สุดจริงด้วย เออ เริ่มร้อน เริ่มร้อนหลัง มา อันนี้ต้องมาแล้ว ขอเถอะ <sighs> ขอ ขอ destruction ธาตุลมนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบ แล้วกดทีละโลไหมครับ กดทีละโลมันแบบ มัน มันเปลืองอะดิคุณ มันเปลือง <laughs> มันแบบ คือกดทีละโลเนี่ย คือแบบ ผมไม่มีความมั่นใจที่แบบจะไม่หลุดเลยอะ กดทีละโลปุ๊บ มัน มันมีความรู้สึกว่ามันจะหลุดตลอดเลยอะ ไอ้กดทีละโลเนี่ย เอ๊ะ เท่าไหร่แล้ววะ เจ็ดสิบสี่เหรอ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า Destruction เป็นธาตุลมนะเว้ย อย่าเป็นกายภาพนะเว้ย ขอธาตุลมนะ Destruction ธาตุลมนะ อืม นั่นแหละครับ คือตู้ที่แล้วก็หลุดนะ แต่ผมไม่มีแรงจะมาโกรธนางละ เบื่อละ คือตู้ที่แล้วก็หลุดนางมานะ อันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดเนาะ อืม นั่นแหละฮะ ก็ ผมว่าน่าจะ เกมนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อ อันนี้พูดจริงๆ อันนี้พูดจริงๆ ถ้า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย คือผมว่าไม่ได้ไปต่อ ผมอาจจะเปิด collab เสร็จแล้วก็ อาจจะเลิกเล่นนะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เกมนี้ ถึงแม้ผมจะอยากได้ไฮซีเลนกับ เอ่อ จำชื่อไม่ได้ เคอริด้าใช่ไหม อืม ถึงแม้ผมจะอยากได้สองตัวนั้นก็ตามนะฮะ แต่ คือมัน มัน มันหลุดมาติดๆกันเยอะแล้วอะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเกมมัน ค่อนข้างที่จะ power creep เยอะ ไปพอสมควรนะฮะ ถ้าไม่ ไม่เปิดตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นลำบากพอสมควรเลยนะ เกมนี้ ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อ สำหรับ HONKAI Star Rail นะครับ อันนี้บอกไว้ล่วงหน้า เพราะว่า <laughs> ด้วยกาชามันไอ้นี่ด้วยแหละ มัน มันหลุดเยอะด้วย อืม ผมก็เลยแบบ เอ่อ ท้อแท้ละ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ ลมเหมือนกันแต่แปลกๆ ใช่ สุดทางหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ร้อยยี่สิบแล้ว ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ อ่ะ อันนี้มาละ คิดว่า ร้อยห้าสิบไม่มา โอเค ร้อยห้าสิบไม่มา อืม หึ เดี๋ยว ร้อยหกสิบไม่มา อันแรกเจ็ดสิบเจ็ด แสดงว่าอันนี้อ่ะ อีก เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบ แปดสิบสาม แปดสิบสามไม่ออก เอ้ย ไม่ใช่ ตอนแรกเจ็ดสิบหก เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด อันนี้แปดสิบสอง แปดสิบสองไม่ออก นะฮะ คือร้อยหกสิบโล ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัวหนึ่งเลยอะ ตอนเนี้ย อืม นั่นแหละฮะ ก็ดูเอาแล้วกัน นะครับ สำหรับคนที่จะมาเล่นเกมนี้ <laughs> อาการหนักนะฮะ เฮ้ย ตอนแรกกะจะ อืม เปิดเอา สัก อี สอง ด้วยซ้ำ แต่ว่าคงไม่ได้แล้วล่ะ โอเค ก็เปิดให้มัน ฮะ อ๋อยังไม่ได้แลกเหรอ แล้วเมื่อกี้ผมกดแลกอะไรมาวะ ยังใช่ไหม ไปสองร้อยหนึ่งแล้วนะฮะ อันนี้มันเกินไปละ อันนี้มันสองร้อยหนึ่งละ สองร้อยสิบเอ็ด หมดแล้วเหรอ สองร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบเอ็ด อืม แปลกๆ อืม ก็ไก่ปูนะฮะ เกมนี้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด หรือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด โลนี่แหละ ตัวบวกไลท์โคน ยอดเลย โอเค ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณที่มา เอ่อ รับชมนะครับผม มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยอะไรด้วยนะฮะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่มัน เอ่อ ดูไม่ค่อยจะลื่นสักเท่าไหร่นะฮะ อาจจะทำให้ขัดหูขัดตาไป แล้วก็คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมหรือว่า เอ่อ ไป
あれ、
ทำให้ตัวละครที่คุณรู้สึก
あそこにいるのは
รักเนี่ย
ロビン？なんで。
ครับ อ่า นั่นแหละก็ ต้องยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมพูดผิดพลาดประการใด หรือว่าทำให้ใครไม่พอใจก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอารมณ์แล้วนะฮะ สองร้อยห้าสิบโล ถ้าจำไม่ผิด สองร้อยห้าสิบโล ได้แค่ตัวกับไลโคนอย่างละใบ ก็ นั่นแหละครับ หมดอารมณ์ไลฟ์เลยจริงๆ <laughs> ไปดีกว่านะฮะ ก็ ไว้เจอกัน นะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ